ครับวันนี้นะครับพบกับ Channel ปลูกไม้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นช่วงเช้าๆของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เช้านี้นะครับพามาติดตามหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับ ได้บอกเล่าปัญหาเป็นคลิปเกี่ยวกับ น้อยหน่านะครับที่ห่อผลแล้วก็เกิดปัญหาในเรื่องของเพลี้ยแป้งและก็ราสีดำๆนะครับราดำที่ปรากฏ นะครับบนผลนะครับทำให้ลูกนะครับอาจเจริญเติบโตไม่ดีนะครับ แล้วก็ไม่น่ารับประทานนะครับ โดยการทั้งมีมดทั้งเป็นการทรงพุ่มที่รกนะครับทำให้ปัญหาพวกนี้เกิดขึ้นมานะครับ วันนี้นะครับก็ฉีดพ่นไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับ ก็ผลมาตามดูนะครับ ผลก็น่ารับประทานขึ้นนะครับ โดยเฉพาะลูกนี้นะครับ อยู่ในระยะที่ น่าจะเก็บบ่มนะครับ เพื่อบริโภคได้แล้วนะครับ หลายๆลูกนะครับ ผิวพรรณก็ดีขึ้นนะครับ อย่างเช่นลูกนี้เมื่อวานนี้ก็โอ้โหมองเข้าไปเนี่ยนะครับเพลี้ยกระจุกอยู่ตรงขั้วเยอะมากนะครับ พอดีที่ใช้วิธีการเมื่อวานนี้ก็คือการ ใช้ถังขนาด ยี่สิบ ลิตรนะครับ ฉีดพ่นด้วย น้ำหมักยาเส้นผสมกับน้ำส้มควันไม้นะครับ ก็ทำให้ผลสะอาดขึ้นนะครับ แล้วก็ผมก็ว่าจะห่อนะครับ จะห่อผลในผลที่ ที่ยังไม่แก่จัดนะครับ นับจากตั้งแต่ห่อลูกเล็กๆมาเท่าสตรอเบอรี่ก็นับเข้าสามเดือนแล้วนะครับ หลายๆลูกก็น่าจะเก็บบ่มเพื่อรับประทานได้รอรอผลสุกนะครับ เช่นลูกนี้นะครับ ถ้าตาขยายอย่างนี้นะครับ อีกไม่นานก็ จะสุกนะครับ ก็จะไม่ปล่อยให้สุกบนต้นนะครับ ก็ จะนำไปจะเก็บไปบางส่วนนะครับ อย่างลูกนี้นะครับ เดี๋ยวพามาชมนะครับ ผลทั่วๆไปหลังจากการที่ พ่นนะครับ เป็นน่าจะเป็นแรงฉีดของน้ำด้วยนะครับทำให้ผลเนี่ยน่ารับประทานขึ้นนะครับ และทำให้เราเห็นชัดขึ้นว่า ลูกไหนที่ อาจจะเก็บ ไปเตรียมทานสุกได้นะครับ เดี๋ยวมาดูรอบๆนะครับ วันนี้ก็ ทำให้เราสังเกตง่ายขึ้นนะครับ ว่าลูกไหนแก่ไม่แก่นะครับ ลูกไหนไม่แก่ก็ ทางผมก็จะ นำถุงพลาสติกมา ห่อหุ้มไว้เหมือนเดิมนะครับ มารักษาผลป้องกันแมลงวันทองนะครับ แต่เพลี้ยนะครับ น่าจะรบกวนทำให้ผลหนึ่งและไม่สวยแล้วก็ การเจริญเติบโตของผลไม่ดีนะครับ แต่ก็ถือว่า เป็นการเรียนรู้นะครับในเรื่องของการ ติดผลนะครับของน้อยหน่าไต้หวันพันธุ์ต้ามู่นะครับ น้อยหน่าเนื้อ ใน ประเทศของเรานะครับ ในผืนแผ่นดินไทยนะครับ ว่าสามารถติดผลได้ยังไงบ้างนะครับ ส่วนการดูแลรักษาให้ได้ผลขนาดใหญ่นะครับ ก็ ต้องให้ความสำคัญกับ การจำนวนผลต่อต้นนะครับ ความสมบูรณ์ของต้นและก็การบำรุงรักษานะครับ อ่านี่ก็เป็นที่พอใจนะครับ หลังจากที่พ่นนะครับ ที่พ่นไล่แมลงมดนะครับ มีมดนะครับ มดดำตัวเล็กๆนะครับ บนกิ่งผลแล้วก็เพลี้ยแป้งเมื่อวานนี้จำนวนเยอะมากนะครับ ทรงผลนะครับ ทรงผลก็จะเห็นว่าเป็นทรงรูปหัวใจนะครับ คล้ายๆกับเพชรปากช่องนะครับ อันนี้คือน้อยหน่าไต้หวันต้ามู่นะครับ ครับวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ติดตามผลนะครับ หลังจากเราฉีด พ่นด้วย น้ำหมักยาเส้นและก็น้ำส้มควันไม้นะครับ ก็ขับไล่แมลงจำพวกมด มดช่วงเช้านี้ไม่เจอเลยนะครับ มดที่อยู่ตามผลนี่ไม่เห็นเลยนะครับ วันนี้ ก็จะมีลงเหลืออยู่เป็นเพลี้ยแป้งจำนวนหนึ่งนะครับ ครับคลิปนี้นะครับเช้านี้นะครับก็ ขอสวัสดีครับ